ยัง
หมอนี่ยังมาออกโลกมีแต่ขี้ดิน
กำลังขึ้นแต่นะ ขึ้นแต่ลำหน้า
โอ้แซ่บบ่เพอ
แซ่บ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีติ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
จะไหนแซ่บบ่ ฮะ แซ่บ โอ้ย แน่บังกองเลยเว้ย สบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
ขอบใจเด้อว่าสิ ห้ามบอกไว้ล่ะ
ขอบใจเด้อ ให้รวยเมื่อหนาเด้อ
เลย
เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
พี่น้องอยู่เมืองนอก วะ
ให้
ด้วยด้วย
เออ
ก็ได้กินน้ำอีก มาแต่ดำหน้ากับผู้ดีได้ได้กินเพิ่มก็มีแห้งแล้ว
เออ ผู้นี้ยำให้ยำหน้าแม่นแม่น
ขอบใจได้หลาย
โอ้โห
ไปด้วยต่อหนาไป
เอาสบายดีพี่น้องเบิดคู่คนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดคอนเทนต์เลี้ยงอาหารคนเบิดหมู่บ้านหนองแตงนี่เนาะ เอ่อคอนเทนต์นี่ก็ถือว่ามาจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะเอาตุยก็อาตุยเนาะแล้วก็หมู่เล่าเนาะ เอาเตเนาะอารัตนาแล้วก็ครอบครัวไอ้แต้วเนาะพี่น้องเนาะฝากเงินมาให้เป็นจำนวนสองร้อยดอลลาร์เนาะ ไปแลกก็ถือว่าได้สามล้านเนาะพี่น้องสิไปซื้อเพอ ซื้อหมากไม้ซื้ออิหยังต่างๆนี่แหละมาเลี้ยงคนเบิดในหมู่บ้าน ไปพี่น้องเดี๋ยวจะได้กสิขอบบุญขอบคุณเพิ่น น้ำหลังถ่ายคลิปแหละตอนนี้ไปเบิ่งบรรยากาศซื้อของซื้อแนวกินก่อนเนาะรายละเอียดทุกอย่างก็เบิ่งกันในคลิปเลยพี่น้องไป เอาเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังออกจากบ้านสิไปตลาดเนาะ ไปกับไปกับเสือเพิ่นสองคนเสือตะมุน โอ้ถุงหน้าธรรมศาสตร์พี่น้อง ไปซื้ออาหารได้มื้อนี้เลย ช่วงนี้ก็ย่ามให้ย่ามหน้าพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ดีใจแซวๆว่าสิได้กินเพอ ตอนเที่ยงขึ้นไปรับหน้าว่าซั่นเจอกันอยู่วัดเนาะ นี่กลับประมาณนี้เนาะพี่น้องทางเข้าบ้านก็สิมีน้ำนิดนึง จากทางย่างเข้ามาก็บ่ใกล้ดอกประมาณสี่ห้าสิบเมตรนี่แหละร้อยเมตรนี่แหละ ไป ทางเมืองเซ่ ตัวนี้ทางเมืองเวียงเลยนี่ทางขึ้นเหนือ บ้านหนองแตงซิตี้ แขวงสาละวันเมืองคงซิโดนพี่น้อง ไปไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดพุ่นละพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องนี่บินจางไหมค่ะ ช่วยโฟมแล้วก็ปุ๊บเดี๋ยวสิรายละเอียดต่างหากเด้อ สามแสนห้าพันเนาะ ไปขายมางาบ อันนี้
อย่างละสิบเบิด
อันนี้ที่ว่าพริกพริกเจียวนี่สามถุงแม่นบ่
สามถุง
ถุงละสิบเนาะ
แม่น
อันนี้เด้กระเทียมเจียวเด้
สามสิบห้า
เป็นหกสิบ
เป็นหกสิบ
เป็นเจ็ดสิบ
เป็นเจ็ดสิบ
นี่ลายไปไหน
อันนี้เก้าเป็นเก้าสิบ
เก้าสิบโอเค เก้าสิบพัน โลหนึ่งบ่ ตัวนี้สามสิบพันเป็นบ่ ตัวนี้สามพันเป็นห้าสิบเนาะ
แม่น
โอเค
ตื่มเดี๋ยวสองมัด
โอเคขอบใจหลาย เออใส่กันก็ได้เอาจะรวมกันเลยพร้อมๆทั้งหมดลายไปไหน
เท่าไหร่
ทั้งหมดนี่เบิดนี่
สามสิบสามสิบกับสาวก็เป็นห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบหอมกรอบกับหอมบัวเนี่ยละสิบ
เออ
ก็เป็นเจ็ด
เจ็ดสิบผักกะหล่ำ
สิบสองพันแปดสิบสองพัน
แปดสิบสองพันเนาะ
โดย
แปดสิบส่วนกับบ่ได้บ่ ถุงละสิบสองพันบ่
สิบสองค่ะ
อันนี้น้ำซุปเอ่อหกถุงมาถึงลายไปไหนวะ หกถุงเจ็ดสิบสองพันแม่นบ่
แมน
ฮะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบส่วนกับบ่ได้บ่
โอ้ยเอาเอา
<laughs> เอ่อเส้นเพอกับลูกชิ้นทั้งหมดสามแสนแม่นบ่ โอเคสามแสน โลเท่าไรกุ้งนี่ แสนสาว เรื่องเงิน นี่กระดูกหมูเท่าไหร่ เจ็ดสิบพันเนาะ คือว่าโลสิบพันเนาะ หาโลหาสิบ
จ้าจ้า
เอา <laughs> แถมบ่ฮะ
แถม
โอ้ขอบใจหลาย ราคาใจดีเอาบุญนำกัน ตัวนี้ท่งนี้ลายไปไหน
แสนสี่จ้า
แสนสี่โอเค ตัวไหนดิ
แสนสาม
ตัวนี้แสนสามโอเค <laughs> มังนาวนี่โลโลสิบพันบ่สามโลสามสิบเนาะ โอ้พอกินแต่มังนาวแล้วมันถือแค่ เอาพี่น้องซื้อมังนัด ถือว่า หน่วยหกพันเนาะห้าสิบหน่วยสามแสนโอเคห้าสิบหน่วยสามแสน หาดเจะต้องคนพี่น้องหาดเอื้อยตัวเองดอกเป็นปืนดอกนี่ <laughs> โอ้ใจดีอีหลีซื้อห้าสิบหน่วยแถมสองหน่วยสุดยอดสุดยอด <laughs> ที่จริงแล้วเพิ่นลดให้แล้วพี่น้องเพิ่นขายหน่วยเจ็ดพันพุ่นแหละลดให้หน่วยหกเนาะ โอ้พี่น้องไม่คั่วก็มาเลยพุ่นเกี่ยมหมดแล้วท่านนะเรื่องทาน นะโอ้เกลือบักยกตัวนะเบิ้งสิเช็คเครื่องก่อนพี่น้อง เบิ้งเช็คตัวนี้ก่อน เอายามันพี่น้องเช็คต่ออยู่เบิ้งเด้อ อันนี้ซีนหมู ตัวนี้ แสนเท่าไหร่หนอ แสนสามสิบพันมั้งเนาะเออถูกเจ็ดสิบพัน ฮะ มันก็อันนี้กุ้งอันนี้พระเขาเนี่ยปูกุ้งโลหนึ่งโลแสนเศร้าไปเลยนี่เส้นเพอสิบธงลูกซีนห้าธง แล้วก็ถั่วงอกครบมักนาว นี่มักนัดพี่น้องเมามักนัดมาเลี้ยงนี่ช่วงนี้ฤดูมักนัดเนาะ ย่ามมักนัดก็เลยจัดเป็นมักใหม่มักนัดเลย เอาเนาะพี่น้องเซ็กเครื่อง ก็ถือ พี่น้องเอ้ยเซ็กเครื่องแล้วเครื่องบ่ครบ
บ่มีอันนั้น
ซื้อมาแล้วเครื่องหันแต่ว่าผักไว้ในหั่นขายผัก
บ่มี
โอ้ยสิได้แลนเขาเป้าอีกเลยพี่น้องเอ้ย กระเทียมเจียวพริกเจียวอ่าน้ำซุป ผัดไทย แล้วก็ผักสลัด แล้วก็ผักหอมต่างๆนะ โอ้ยพี่น้องสิได้แลนเขาโค้งนี่แหละเบิกไปก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย มาเอาเทือนแหละ มาเซ็กเครื่องมาครบแล้วไปนับเบิ่งมันขาด ลืมเครื่องอยู่ครบพี่น้อง ไปผู้เดียวมันก็ลืมเลยแหละพี่น้องเอ้ย ลืมไปเลยแล้วจนเมื่อเอาเทือน
อันนี้เอ้ยตัว
โอ้ยเมื่อหอดว่าลืม
แม่มาอยู่ใช้กับบ่เห็น
นี่เครื่องลงนี่ เอาผักหอมผักสลัดผักหอมทุกอย่างหอมป่นนี่ แล้วก็น้ำซุปนี่ ตัวนี้ก็ ผักหอมนี่ใส่น้ำซุป พริกเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมสด
ปีมันแล้วเออ
นี่บวงซื้อมาบางอย่างนี่พี่น้อง
ไหนล่ะ ยิดแล้วว่าเขาค่ะ
โอ้สีนถือว่าไล่เติมเนาะ
เออ
สีนไม่แต่งามๆพี่น้องเลย
ปีมันโดดพูดเลยโอ้
สีนสดแบบคอยว่าวแบบ อันนั้นเลยนะว่าวแบบติดมันเลยสีนเห็ดเพิ่กันแนวนี้เนาะ
ไม่ก็
กุ้ง พะเขากับสีนพะเขาแบ่งไหวเนาะ
พริกนี่มีบ่
มีมี โอ้ว่าเราเรื่องนี่ก็ม่วนเลย
เดี๋ยว เอาเงินให้อีอันนั้นนี่ละพ่อน
ไปไป
เขาเจ้าให้อีมุดเอาเจ้ามาหุ้งลงบาทเขาบ่ได้มีเขามา
โอ้เออเออ
โลหนึ่งบอกมันนะโลหนึ่งโลสิบพัน
ซื้อใช้พะเขานี่วะ
เออ
เออ
หุ้งสภาพเขา
ตัวได้ขาดเคลื่อนเราบอกรถนี่ก็ไม่ขั้วบ่นี่ ว่ามาเฮ็ดกันผู้ใดเป็นแม่ครัวมีน้ำใจพิเศษให้เด้อเด้อ
ต้องไปอะไรอยู่
เออ
พัดค่อยหันบ่ได้อยากได้เนาะสิบอกแก
จะได้ไล่ก็มีแต่บักสมโบนี่นะนี่ นี่
นี่
มีพายไปขั้วบังนัดฮะ นักเอกเพิ่นพายไปขั้วบังนัดเว้ย บ่บ่บ่ทนี่บ่ โอ้ผู้นี้ผมก็ว่าอายุบังนัดหาหกสิบพี่พี่น้อง มีพายอาหารเนาะแม่น้องปะนินพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องนี่คือ พระเขายาปูเนาะ มีกุ้งมีหมูแล้วก็มี อันนี้เนาะ หน่วยงาน ซีน
ผู้เฒ่าแห้งกว่าโมให้ไปกินก่อนฉันก่อน เฒ่าแห้ง
โอ้ยเขาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเอ้ยเขาก็ว่า
แล้วพี่น้องยังอยู่ลม เนาะพี่น้องตอนนี้กำลังลวกใส่ถ้วยเพอเนาะ เป้าเสร็จเพอ พ่อบ่เลยเว้ยกาวะ
จังว่าแล้ว
โอ้ลูกศิษย์พี่น้อง นี่โซนผัก มาอีกยังนะเว้ย
มากมาก
ฮะ
มันเป็นย่าง
โอ้ มาอีกยังวะ
หานได้กับบ่ย่างเขาหานได้พ่อกินหนังหานได้
สร้างเลย นี่หรอ
สาธุ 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 สัพพโลกาวิมุตโตสัพพสันตาภวาติโตสัพพเวรมติกันโต ชาตุวังภวังสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสันตุมาพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงนำไปปกป้องคุ้มครอง ขอออกพรขอออกตู
โอ้แล้วก็มี
ลาแม่ออกตู
พอเป้ พอเป้แล้วก็
กับพอออกตี พอออกรัตนา
แล้วก็ครอบครัวไม่ออกแตว
แล้วก็ครอบครัวไม่ออกแถวขอบุญกุศลเหล่านี้จงนำไปคุ้มครองคุ้มครองออกตนอย่างโยมให้อยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใด ก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสปรากฏในเมื่อคนอย่าที่ถูกจนเงินใส่แค่กระใบหรือซอย ห้อยลิ้นห้อยฟังมนุษย์ในใจหวังอยากได้ยังให้หลังหล่นอย่าจนแผ่ผู้สู่แนวคิดอยากได้หน่วยแก้วสัพพนิ้วขอให้ได้ง่ายง่ายอย่าสิได้ทุกข์ให้ให้เงินใส่อันกระเป๋าเด้อจะไปไต่ก็ให้บุญแลนน้ำเพื่อไปเหนือก็ให้บุญแลนน้ำคำ อายุวันนะสุขาปลาเมื่อทุกตนทุกคนขอข้าเถิดสาธุ
เอาพี่น้องบรรยากาศนี่เนาะสวยเฟ้อ โอ้ ใส่แซงได้หรอ หมอนี่ยังมาออกโลกมีแต่ขี้ดิน
กำลังขึ้นแต่นะขึ้นแต่ดำหน้า
โอ้ แซ่บบ่เฟ้อ
แซ่บ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีติ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
ไผล่ะ
เลี้ยงเพิ่มมื้อนี้
ไผล่ะ
ชื่อฉันชื่อจังไดล่ะ
อะ
ผู้อยู่
อาตุ้ยอาตุ้ย
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย
เออ
ครับไผกับชื่อจังได
อาเต้
อาเต้
อารัตนา
อารัตนา
ขอบคุณไอ้แต้ว
ขอบคุณอุแต้ว
เออแล้วก็เอาแอลพง
เอาเอเอาพงขอบใจเด้อ
เออ
ดีมีแห้ง
โอ้เบิ่งพูด
ต้องห่วง
แล้วเราบ่ดำหน้า
แล้วจะให้ดำมาแล้ว
โอ้ยก็ปั้นได้ยัดกันเนาะ พูดพี่น้องเต็มอยู่เทิง เต็มอยู่เทิงกุฏิ เบิ่งนี่แม่ครัว เลยเลยพูดอยู่เทิงพี่น้อง
นะพี่ไม่ใส่พี่นั่ง
จับมาถ้วยถ้วย
โอ้พี่น้อง
หมูบ่ทันได้จัดแหละ
แผนกเสิร์ฟก็มี
ใส่ทุ่งให้เด้อให้เด้ออ้อยเด้อบ่ทันได้ใส่น้ำมาก่อนอ้อยก่อน
ใส่ทง
ได้ละไผสิเอาถ้วย
นี่พี่น้อง สุดต่อไปอีกตัวนี้
เออเอาน้ำใส่ทุ่งให้เรา
พูดแผนกปรุง พูดพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ทั้งเครื่องผูกก็เต็ม ซื้อเพิ่มเติมอีกพี่น้อง โอเคเอาอีกหาถุง
โอเค
จะไหนแซ่บบ่ อะ แซ่บ โอ้พี่
แซ่บกินเผ็ดบ่ได้ใส่จืดจืด
พี่น้องเครื่อง เฮ้ย มีอะไรกับปีมีไหน โอ้บักโตย โธ่ นั่งเลียนกันเลย เฮ้ยแซ่บบ่ โอ้มาตะมุนกับพ่อมาตะมุน คุณเป็นแถวเป็นแถวพี่น้อง ในเขาเก็ต พ้นพี่น้องพ้นกับพ่อพ้น โอ้ จักถวยเลยโทษมึง
สอง
โอ้โห หอยมาถามแล้วมึงโทษดิน้องหมอมึงลื้อจักถวยเลยมึงลื้อดิ
สอง ยังบ่อิ่มอยู่นี่
โซยจักถวยเลยโซย โอ้โห สอง อันนี้อันนี้หันจักถวยอัน สองนี่เถอะสายซองมัดเถอะเลยพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศฝนกระตกเลย ผู้นี้ฮะเติมน้ำซุปไว้บ่เบิดจักเทื่อน้ำซุปมัน
เนี่ยเด้อ
ฮะ
ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจขอบใจ ขอบใจขอบใจคือกัน
เออ อยู่ดีมีแห้งขอบใจผู้ใหญ่อยู่เมืองนอกพุ่น
ขอบใจวัดทุกคน
เออ ที่เพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงเจ้าในมื้อนี้เนาะโอ้ขี้ดินเจ้าเนาะ
บ่ต้องห่วง
พี่เลิก
มาแต่ดำหน้า
ไปดำหน้าบ่รู้ไปเล่นขี้ต้ม
เทั้งขี้ต้มเทั้งดำหน้าน้ำกัน ขอบใจเด้อ
เออ
ใช่แน่
ก็แม่นผู้สีร่องเข้าเบิ่งเย็ดมา
ไปได้ บักเฮ้ยแว่น มัน โอ้ แน่บังกองเลยเว้ย สบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
ขอบใจเด้อว่าสิ ห้ามบอกไว้ล่ะ
ขอบใจเด้อ ให้รวยเมื่อหนาเด้อ
เลย
เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
พี่น้องอยู่เมืองนอก
เออ ดีมีแห้งเด้อให้ลาบให้รวยเด้อเลี้ยงเนื้อเกลืออิ่ม
เอออิ่มบ่ล่ะ ดียังอยู่ <laughs> มัน
นั่ง
แซ่บบ่เจ้า
นั่งนั่งอันนั้นนะที่นั่งลูกพื้นนะที่ชนะแม่
ได้แล้วกิโลกิโล เวียสกุลวัฒน์
นั่งนี่ชนะ
โอ้โหท่านโอ้หมอนั่นเฮ้ย
อานมมือ อานมนกให้พ่อพ่อช่วยมาหันนกนมมือนี่
นี่พี่น้อง พี่น้องมันก็ซ้ำบ่บ้านบ้านเนี่ยก็บ่ต้องแหลงบ่ มันต้องแหลงบ่นี่
เออน้องแหละ
โอ้ โหเนาะ ว่า เฮ้ยเออนี่พ่อเพิ่นเบิ่งอยู่บ่เด้ นี่ คนเชียงรายนะไหน เสื้อขาวนี่คนน้องแรกอีกนี่ก็ดิ อันนี้ เออ
อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
ด้วยด้วย
เออ
นี่มีแห้ง ก็ได้กินน้ำเย็น
เออ
มาแต่ดำหน้ากับผู้ดีได้ได้กินเพิ่มก็มีแห้งแล้ว
เออ ผู้นี้ยำให้ยำหน้าแม่นแม่น
ขอบใจได้หลาย
โอ้โห
ตายตายตาย
ให้รวยต่อหน้าไป
ได้กินยังไง
ขอบใจให้มันในนี้
ขนมก็ได้กินบ่
ก็ได้กิน
เอื้อยก็ได้ทั้งหลังงาน
ก็ได้กินหมด
โอ้โหได้กินเบิดเลยท่าน เออฝนก็ตกพี่น้องฝนท่านกำลังมาอีกกองนุน มามามาเสร็จเพื่อยังไปซื้อต่อเติมอีก น้ำซุปยังลายอยู่ ว้าว กินอย่างเดียวที่พระสิท่าแข่งท่าคานับ เอากินกินยุบยุบ เออ เออ แผนกไข่ต้ม
กินบ่เป็นนะจะโอ้เคยมีเลยครับ การยางมัน
เอาพี่น้องถือว่า ทยอยมาเรื่อยๆเนาะผู้กินแล้วแล้วก็เมื่อผู้มาใหม่ก็มาเนาะ นี่หัวหน้าก็มาสการเขาก็มาเนาะ <laughs> ได้ยังบ่ทันได้ที่นี่
ยังยัง
เออไปไป
รอเที่ยว
ได้แล้วป่ะเจ้า
ยัง
เออมามามา กินนำกัน ฮะ เออเอาไหมเอาไหมเอาโลด
บ่วงคุณลูกแล้ว
เอาโลดโลด ผู้มาใหม่ก็มาเรื่อยๆพี่น้องปกติแล้วขึ้นให้แต่หน้า ผู้ดี จะได้อิ่มแล้วมั้งนี่ อิ่มแล้วมั้งนี่ อิ่มแล้วบ่สบายดีพอจะเบิ้ง
บ๊ายบาย
หวัดดีหวัดดีพอก่อนหวัดดีค่ะว่าเบิ้ง
ป้าป้าน้องหญิงมากินก๋วยเตี๋ยว
เออว่าเบิ้ง จะอิ่มแล้วผู้พา
อิ่มบอกลูกไหม
โอ้ก็คักแต่นี่เจ้านี่แหละนี่ของแขกเจ้านี่
ต้องถือมาเผื่อ
บอกเออบอกแม่ก่อนบ๊ายบาย
มีบ๊าย
มีเอ้ยบ๊ายบายว่าสิ
เอาบายบาย
ใช้พอจะดิบ๊ายบาย
บายบายดิดิ
เออ
บายเออ
พอยุงเทพแม่ยุงเทพไหมนี่ไปหาเงินมาซื้อขนมใหม่ได้นี่
กำลังขาย
โอ้พี่น้องสุขเสริญตัวนี้เอาเฮ็ดยาก เออ โอ้ สุขเสริญพี่น้องเห็นว่าแนวนี้ก็สะอาดอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอ้าพี่น้อง ยังลังมาหลายๆอยู่เด้อผุนชุดใหม่มาอีกผุนชุดนะ โอ้ เอาพี่น้องตอนนี้ก็เหลือแต่แม่ครัวเนาะแม่ครัวทั้งหมดก็แปดคนเนาะพี่น้อง สอง สี่หกแล้วก็เอ่ยไว้อีกผู้หนึ่งแล้วก็ ประทงเนาะบาดนี้เงินที่เหลือพี่น้องจากคอนเทนต์ที่คอยก็ตั้งใจจงไว้ให้เนี่ยเพราะว่าแม่ครัวนี่คอยไปหาเป็นการส่วนตัวเนาะ ก็บ่ได้บอกเราว่าใช้เงินให้ค้ำเพิ่นแต่ว่าคอย แอบจงไว้ให้ค่าน้ำใจเพราะว่าแม่ครัวนี่เมื่อยบ่ได้อยู่ได้เช้า จนหมู่เมื่อเบิดแล้วก็ต้องได้เก็บเครื่องเก็บหยังอีกดังไผ่เฮ็ดกินทุกอย่างอะนะเพราะฉะนั้นแล้วคอยจงไว้ให้น้ำใจ ถือว่าผู้ละห้าสิบพันกีบพี่น้อง ก็ ประมาณนั้นเนาะเอาห้าสิบพันเจ้าครูกับไผ เอาครูกับเอโอ เอาเอาเจ้าครูกับอันนั้น ครูกับอีมุย แล้วก็ นี่
คู่กัน
สองคนนี่คู่กัน ตัวนี้เรือเว้ยเอาให้ซะ บัตรตัวนี้นี่ ไว้ไว้เดี๋ยวเรามาเลย ไว้ไว้กับประทง
กับสะท้อนต้องหาสิบหันให้เพิ่น
ถือว่าตัวหาซิมนี่ประทงกับ ไอ้ท่อนตัวหาซิมนี่ให้ไว้ไว้ผู้เดียวไว้ไว้เราเมื่อยเพราะว่าเห็นเราเห็นปลูกปั๊มมานะ เนาะ ตัวนี้ให้ไว้นี่หาซิบแล้วก็ให้ ประท่อนครับประทงหัน ผู้ละสหา เนาะเนาะพี่น้องเนาะคอนเทนต์กับสิประมาณนี่ก็ถือว่ามีความสุขหลายอิ่มอกกับใจ
ขอบมกขอบใจ
ที่ว่าได้
ขอบใจเพิ่นแน่เพิ่นอยู่
เห็นเห็ดกิน เพราะว่าคนมาแต่ไฮแต่หน้ากับบ่ได้มากินบาทเดียวทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ก็ได้กินหมดทุกคนแล้วก็ย้ำขึ้นอีกว่าอิ่มหมดทุกคนเบิ้ลผู้ละสองสามถ้วยก็มีเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจพี่ทุกคนที่เขามาชมเนาะพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งก็ถือว่าเป็นบุญนำกันแหละ
แล้ว
เห็นแล้วก็มีรอยยิ้มเนาะที่ขาดบ่ได้อีหลีก็
บอน บอนส่งส่งไปนะบ่เขาว่าห้อยเฒ่าแม่นเอื้อนอยู่ส่วนมันคือว่ามานั่งเฮ็ดกินอยู่พี่ละ
เออ ที่ขาดบ่ได้อีหลีก็แม่นขอขอบใจพี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะผู้ใหญ่ใจดีคือเอาตุ้ยก็เอาตุ้ยแล้วก็ เอาเต้เนาะอารัตนาแล้วก็ครอบครัวไอ้แต้วเนาะแล้วก็เอาแอเอาพงเนาะขอขอบใจบุญผู้คนอยู่ดีมีแห้ง อายุมันคนยืนเนาะถือว่า
ให้ร่ำให้รวย
มีความสุขหลายว่าง่ายซะก็เด็กน้อยผู้เฒ่ายังกินต่างๆนานานะ ว่าง่ายมีความสุขโหลดเอาขอขอบใจสบายดีบ๊ายบายเฮ้ยขอขอบใจเลย
ขอบใจเด้อ
เออนี่ พิเศษนี่พวกนี้เมื่อยพวกนี้ขอไปหาต่างอีกพวกนี้เนาะ
เอิ้นใส่เอิ้นหา
เออ เอาสบายดีบ๊ายบาย